มันมาแล้วขวามือขวามือขวามือ โอ้
เอา
โหเอออะ
เอาอืม ช่วยช่วยอ่ะ
เอาตาย
เขาตาย
เอา
มันเอา lightsaber แทงเป็นเจไดปะเนี่ยกูถามจริง
ผมปา
มาแล้วไม่ได้เล่นนานเลย
ไฮสคูลเหรอวะเนี่ย
อ่าเฮ้ยผมมีทั้งพระพ่อพระแม่เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันถึงมันเขียนเลย
ไวเกิน ไม่ไม่กระดานไม่ขยับ
กระดานไม่ขยับ
กระดานไม่ขยับผม
กระดานไม่ขยับนะกระดานไม่ขยับนะทุกคนนะ
วางปุ๊บเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้แม็กโยนโยน
เฮ้ยโยนเลยเหรอโยนโยนโยนเหรอวูดูหายวูดูหายวูดูหาย
โอ้โยนโยนกูดูหายไปแล้ว
มันไวอะวะนะ
โยนหายไปแล้ว
เดี๋ยวนะกูเพิ่งเข้ามา
ไว
โอ้
ไวมาก
เหลือเหลือแค่ผีแล้วตอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เนี้ย
กลัวก่อนกลัวก่อนกลัวก่อนกูไม่อยู่
ยโอ้ย
โอ้ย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 
แล้วกูไม่อยู่แล้ว ผีสั่นหัวผีสั่นหัว
มันดุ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 
กระดานไม่ทำงานใช่ไหมแล้วก็ตุ๊กตาวูดู
แล้วลุงโยน
โยนใช่ไหมเฮ้ยเราได้อายุกับอารมณ์แล้ว <laughs> ไม่ต้องหาอย่างอื่นเลย
เออเหลือแค่ผีว่ะ
เหลือแค่ผี
เหลือแค่ผีว่ะ
อายุเฮีย
เรียบร้อย
เอี้ยอยู่ฮะ โอ้ยโอ้ยเลสสามเลสสาม
โอ้ยขนาดขนาดขนาดโอ้ยโอ้
ไอ้
เลสสาม
ยโอ้ยถอยก่อน
เฮ้ย
เลสสาม
เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เลสสาม เลสสาม
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ถอยก่อนมันอยู่ข้างหลังโอ้โหเต็มเลยตัวมารับเลยใครอยู่
โคตรดุ
พี่พี่เดี๋ยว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 
เลสสามอุณหภูมิห้าสิบ
เดี๋ยว
เลสสามหรออะไรคือเลสสามอ่ะเซนเซอร์เหรอ
เลสสามระบบห้าสิบ สลฟสลฟ
เสื้อสารฟู
เลสสามอ่ะสี่สิบห้าเท่าไหร่นะ
สี่ห้าห้าสิบห้าอุณหภูมิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผีปลาดุกอสูรแล้วก็หุ่นเชิดนะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรฮะมาดูทุกคนเราจะเข้าไปข้างในแล้ว
สามสองหนึ่ง อุ้ยอุ้ย
เฮีย
ผ่ายแล้วเข้าไปคนเดียว
ล่านะ ล่านะ
เออ
เข้าไปคนเดียว เข้าไปคนเดียว
เออมันตามมาไม่น่าใจกว่านั้น เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 
เออมึงเห็นกูเดินเหรอเวน กูตาย
เออ
ตาย
เออตายมีคนตายจัวเลย
เออ บันไลกู ช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่งดุ
เฮ้ย
อย่างดุเลย
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
ทำไมกูเข้ามาแล้วกูโดนเลยอะ
อย่างดุเลย
อุ้ยอุ้ยเยี่ยวอยู่ตรงนี้
น้ำหมักปลาชิงกูกูปาไปแล้วนะกูปาไปแล้วเมื่อกี้
โยนรัวๆเลยว่ะเอาแบบเอาแบบจริงๆนะห้ามแกล้งกันนะเราจะได้แบบไม่มีใครแบบไปคนเดียว
อ่ะ อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคนะ หนึ่งสองสาม
นั่น
แม่งเอ้ยพี่เอ้ย
กูว่าแล้วพวกมึงนี่มันไว้ใจไม่ได้พวกชั่ว
ดู ดูดิ ไอ้มาร์คหยาบคายอ่ะ
เอาจริงเอาจริงอ่ะนับสามนะหนึ่งสองสาม นั่น ไม่ต้องเล่นกันแล้ววันนี้กูว่านะ แม่งแต่ละคนมีแต่คนเหลี่ยมๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมเป็นตากล้องผมเป็นตากล้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อะไรมันล่ามาเนี่ย
มันโดนมันโดนแฟดหายดูก่อนตัวไหนโดนแฟดแล้วหาย
นู่นนู่นนู่นแปลงนู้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 น
มันมันไม่หายเอ้ยอันนี้ล่านะ
เฮ้ย เฮีย
เชื่อเชื่อซ้ายขวา
เฮียเฮียต้องวิ่ง
ขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบนมันอยู่ข้างล่างล่าสุด
ต้องวิ่ง
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ไปด้านขวาไง
ใช่
แล้วมันจะไปใจฝั่งนั้นมาแน่
เอาเลิกแล้วดิเลิกแล้วนี่
ไม่ดีมอนก็พับเพชรแล้วแหละ
มันแบบ อะ demon อ่ะพี่จะตอบนะพี่ตอบ demon แล้วนะผมว่าอสูรนะถูกไหม ยืนยัน อสูร อายุยง aggressive
อ่
yes
เจเค
า
สุยง
ชัดเจน เราได้ผีแล้วนะฮะต่อไปเราจะต้องอะไรนะทำให้เป็นรูปร่างผีผ่านแล้วใช่ไหมใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำ น้ำศักดิ์สิทธิ์เกิดศักดิ์สิทธิ์
ใช่ไหมยัง
กูรู้ตัวแล้วกูไม่กลัวมึงหรอก <laughs>
มีน้ำมนต์อยู่มีน้ำมนต์อยู่มา
ป๊อป
มาวัดกันเลยใครใหญ่กว่ากัน
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงมันเดินมาตรงหน้าบ้านแล้ว
ไปนี่ไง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 
ไหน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 
มันเดินมาหน้าบ้านแล้ว
เอาดิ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 
ไหนไหนไหน เอาเดี๋ยวปาดิปาดิปาดิ
อุ้ย
ไม่โดนเออ
เอ อเต็มเต็มเปิดเต็มเต็มกูไปแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงกูไปแล้วกูมือมือออกก่อนออกก่อน
โอเคปิดประตู
โอเค แล้วก็ปิดประตูในบ้านนะฮะแล้วประตูที่มันพังนี่ต้องปิดยังไงอะเอ้ยมึงก็ขยันเปิดนะอีดวกเลย มึงก็เปิดทำป้ามึงเหรอกูปิดแล้วเนี่ยกูทำ quest อยู่เนี่ยเอ้ามึงเปิดกูปิดอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่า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 
ไปแล้วกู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 ไปแล้วแล้วมันลากกูแน่เลยมันลากกูแน่กูขอโทษกูไม่ด่ามึงแล้วกูขอโทษ
เชี่ยแล้วปิดแล้วตรงนี้ประตูปิดเฮ้ย
ขอโทษกูไม่ด่ามึงแล้วกูไม่ด่ามึงแล้ว
หายแล้ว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 
กูไม่ด่ามึงแล้วกูไม่ด่ามึงแล้วมันล่าพี่เมื่อกี้
เฮ้ยปุดปุดอยู่ตรงบันไดนะที่ดูด
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนไหม
โอ้โอ้อยู่ห้องอาหารอันหนึ่งบันไดอันหนึ่ง
แป๊บนึงพี่เอาไปเอาปืนก่อนอุ้ยเมื่อกี้มันจะมันจะผีหยุมหัว
หัวอยู่อ่ะ
อันนี้คือเราต้องไปตามหาอนุมิยานสามอันของมันนะฮะเอาปืนเนี่ยไปดูดแล้วก็เอามาใส่นี้หนึ่งสองสามสามอันแล้วก็มันจะปลด มันจะปลดล็อกโปเกมอนเอาไว้จับมันนะฮะ
เชื่อละเชื่อจริงอย่างเงี้ย
มันล่าเหรอไปรอดไหมอะรอดกันไหมอะ
ยู เอฟ ยู
ถ้าเราอยู่ไกลๆมันอะเราวิ่งได้เว้ยถ้าเราอยู่ใกล้ๆเหมือนมันดึงขาไว้
บันไดเนี้ยข้างล่างอ่ะอันหนึ่ง
มาคุบกันหน่อยอุ้ยผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
อยู่หน้าปัว
ไหนอะผมได้ยินแต่เสียง
นี่ไงแม่ง
มองไม่เห็นน่ะต้องมันต้องใช้กล้องอ่ะ
ปิดทุกบัง ไม่ได้ปิดประตูหน้า
ดูเลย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 
เฮ้ยมันมามันหาไม่เจอมองไม่เห็นหน้ามันปุดๆอยู่แถวเนี้ยจูอยู่จู
ดูเลย
หรือตรงบันไดวะหรือข้างบนวะ
ข้างบนเหรอ
มั่วๆข้างบนเปล่าตรงนี้ตรงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงแถวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดีล่านะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เหี้ยเอ้ย
บนหรือล่างเล็กที่ออก เอ้ย มันอยู่นี่
มีหนังสือเวทมนต์ช่วยไหวหนังสือเวทมนต์ช่วยไหว
ไอ้เหี้ยสมุดสมุดได้สมุดได้
สมุดมันปุด
ไม่ไม่
นี่นี่ตัวนี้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 เลยคมหน่อยคมหน่อยมันมา
สมุด เออไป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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันไม่ได้ล่าไม่ได้ล่า
คมหน่อยคมหน่อยไม่ได้ล่าเลยมันอยู่ตรงนี้
ครบอยู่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 ดูเลย
ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
ไหนแล้วมันหายไปไหนแล้ววะมันหายไปไหนไอ้มันอยู่ตรง
ข้างหลัง
อืมดูเลย
มันดูอยู่ไหนเมื่อกี้เจอเนี่ยมันหายไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ดูด ตรงนี้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วได้แล้วครบนะครบไอ้เหี้ยครบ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 มันมาแล้ว
อืม
คุบกันหน่อยคุบกันหน่อยสิบสามแล้วสิบสามแล้ว
กูมีไฟอันเดียวด้วยกูบอกเลย
ผมก็มีสมุดอันเดียวลุง
ผมไว้เขาไว้กำลังดักเทียนอยู่
แหลมลุงลุง
เออ
นี่ไง
เออ
เออเออเอาว่ะว่ะ
กูไปแล้วนะ
ผมไม่มีนะพี่พี่
วางสมุดวางสมุดไว้ดิวางสมุดไว้
วางดิวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เอาโอ้ไม่วางไปแล้วกว่านี้ มันเอาไปยังวะ กูดูดอยู่กูดูดอยู่
ยังยังยังพี่ผมไม่มีอะไรกันแล้วนะพี่มันมาแล้วพี่
อ้าวมันเอาไปแล้ว เชี่ยเหลือศูนย์เลย
ไม่มีของการยิงผมต้องไปยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเลยหมดแล้ว
โอ้ โหมันเอาไปแล้ว มันเอาไปแล้ว มันต้องใช้อะไรดูนะปุดๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย
กล้องวิดีโอ
ไหนอดูวิญญาณอดูวิญญาณปุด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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงเสียงอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอะไรนะ ขอกำลังเสริมหน่อยครับโรงอาหารครับเอาวะสามสิบอุ้ยตัวนี้เร็วตัวนี้เร็วมันมาแล้วขวามือขวามือขวามือ
ดูอยู่ผมดู
โอ้
เอา
โหเอออะอะ
เอา ช่วยช่วยอ่ะ
เอาตาย
เขาตาย
เอาผมผมปลาช่วยแล้วนะเมื่อกี้
มันมันเอา lightsaber แทงเป็นเจไดปะเนี่ยกูถามจริง
ผมปลาช่วยแต่แต่ปลาไปโดนหลังลุงไข่ไม่โดนโดนผีอ่ะ
ดาบแบบเป็น lightsaber สีส้มอ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยดูเสร็จยังพี่ดูเสร็จยัง
อุ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนีหนีหนี
ดูเสร็จยัง มาทางไหนอะมาทางไหนอะมาทางไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้ อุ้ย
เฮ้ยเคเคเคเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกยัง อันนี้เลิกใช่ไหมเลิกแล้วค่ะหนูเลิกล่าแล้วนะคะ
ไข่มีอะไรใช้วะลุง ลุงมีอะไรยัง
มีสมุด
เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะใส่ไปหนึ่งอันซึบอ่าเหลืออีกสองอันไปช่วยกันหา
ทางนี้
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วหลังโพเดียมครบนะครบนะดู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 ถ้ามันมาจับโพเดียมทุ่มหน้าผีเลยนะอย่าไปกลัวแมนมันตายก่อนเรามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ผมช็อกผมช็อกค้างยืนนิ่งไปแล้ว
มันยังกึกมันยังกึกตรงพี่เลยมันยังอยู่
ผมช็อก
มันยังอยู่
ผมช็อกผมเดินไม่ได้
มันยังอยู่ที่เดิม
ผมเดินไม่เอาเดินได้แล้วเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
มันยังมันยังอยู่ที่เดิมมันยังมันเอาไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
พี่มันไม่กลัวของผมเลยนะเมื่อกี้มัน
กู
ทำไมไล่ไม่ไปวะ
เดินผ่านผมไปเลยมันไล่ไม่ไปเลย
เมื่อกี้กู
มึงด้านจังวะ
กูทำทางแล้วนะ
แบบหน้าด้านมากอ่ะ
ไล่ยังไงก็ไม่ไป ใครใครใครบางคนในเวล อยากพักผ่อนมา
ห้องเดิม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 
เอาเมื่อกี้มันอ๋อมันเอาไปแล้วมันก็วางตรงนี้สงสัยสะดุดโต๊ะแถวนี้ล้ม ตรงนี้นะตรงนี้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 
โอ้ เฮ้ยมันไปแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยถือดาบ lightsaber
อืม อุ้ยอันนี้ใช้ได้
มันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ตรงโพเดียมอยู่นะ
ใช้ได้นี่ใช้ได้
ระวังมันจับทุ่มนะ
น่าจะเป็นเพราะค่าสมองจริงผมกินยามาแล้วปราบได้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยผีลักโพเดียม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปก่อนนะกูไปก่อนกูไปก่อนนะแป๊บนึงนะ
สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วสี่สิบแล้ว
ไปก่อนนะ ของหมดของหมด
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมันตามไปมาร์คไปมันตาม <laughs> มันจะฆ่าไอ้มาร์คให้ได้ปะยังมีของกันอยู่ไหมเนี่ยยังมีของกันอยู่ไหม เซ็ต
ได้แล้วด้วย
ไป
ได้แล้ว
เฮ้ยมันล่า
โอ้ย
มันล่า
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องรักกูหลงกูขนาดนั้นก็ได้
สายขวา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 กูอยู่มุมห้องสายขวาสายขวาอยู่ไหนวะอุ้ยมันล่านะ
ความวิ่งบอกเลย
มันล่านะ
ความ
อะดรีนาลีนกูไม่ได้ถือว่าอะดรีนาลีนกูไม่ได้ถือว่า สายวะเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเหี้ย
กูตาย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  อุ้ยตามมามันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวโอ้ยมันตามพวกนั้นไปมันตามพวกนั้นไปมันตามพวกนั้นไป
เจอ ไอ้ไอ้เหี้ยพี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไอ้ เฮ้ย เอ้ามันมันว้ามา
ไอ้ แล้ว
มันอยู่มันอยู่ตรงนี้
ทำไมมันว้า
ไปแล้ว
ก่อน
มา
มันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ เดี๋ยวไอ้บ้ามึงรอกูก่อน
เยอะ
เดินล่างเดินล่างเดินล่างโอ้โห
เอามันตามพวกนั้นไปไม่ใช่เหรอวะทำไม
ออกก่อนออกก่อนพี่ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เอาก่อนไปนึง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 ใจเย็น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 
เฮีย
มึงโหดจังวะ
โหดเกินตัวเนี้ยั
เออม นตามพี่แรมไปแล้วมันวาร์ปมาแบบวุบจะมาฆ่าเราอุ้ยกันเดียว
ห้องนี้ห้องนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะ หนีไม่ได้นะห้องนี้ดูแล้วนะดูดบนส้วมเลยดูดส้วมที่แท้ทรู จูบไปเลยนะจูบไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ
หนึ่งนาทีอยู่หนึ่งนะตามหน่อย
<laughs> เหมือนกูดูดที มันออกมาจากเป้าอ่ะ
มันมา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โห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 เกิดสงครามที่หน้าห้องน้ำมีการไฟกันหน้าห้องน้ำมันเกิดขึ้นเร็วๆหน่อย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 
มามันมามันมา ไม่เห็นมองไม่เห็น
เฮ้ยเสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปออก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 เลยออกเลยออกเลยเสร็จแล้วครบสามอันแล้วต่อไปเราต้องหาของต้องสาบให้ครบกี่อันนะห้าอันปะ
นั่ง
โอ้ย
มีมีใครซื้อได้ไหมของต้องสาบอ่ะ
เหี้ยไอ้มันมันปาของใส่เมื่อกี้นี้
อ่า
ใช้กล้อง
อ่าครบแล้ว
กล้องดีกว่ากล้องหาง่ายกว่า
ตัวนี้แหละ
เออ
เราได้แล้วนะฮะได้โปเกมอนแล้ว
รู้สึกอุ่นใจขึ้นทันทีเลย
ฮะ ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ่นใจปะล่ะอุ่นใจปะล่ะ
โอเคเรียบร้อย
กูคนเดียวอีกแล้วเหรอ
อุ่นใจปะล่ะ
กูคนเดียวอีกแล้ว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 
รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที
เออ กูคนเดียวอีกแล้วอย่าทำกูเลยกูกลัวแล้วผีเวรกดอะดรีนาลีนเลยเมื่อกี้มันอยู่ด้านหน้าพี่อ่ะเออกูไม่กล้าพ่อกล้าแม่เพื่อไง
ไม่ไม่
มาเลยนะพี่ไม่มีอะดรีนาลีนแล้วนะ ขอตามก้นนะฮะขอเกาะอันนี้ส่งพึ่งบุญของเพื่อนๆนะฮะ อย่าทำผมเลยนะผมมาคนเดียวไม่เชื่อถามเพื่อนผมดูก็ได้
นี่ตรงโต๊ะนี่หนึ่งอัน
นี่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 
อันนึงไอเก็บผมเก็บให้
อันนึงแต่มือว่างไหม
เราต้องทำพิธีตรงไหนนะชั้นสองไหม
ชั้นสองหน้าบันได
สองฮะ
อ่ะผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเราต้องทำพิธีเอาไว้จับผีนะฮะ
ห้องสมุดห้องสมุดห้องสมุดในตรงนี้ตรงนี้
หุ้ยมันเลื่อนโต๊ะมาขวางทางหนีไว้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาปะวะ
ห้องตลกไอ้เนี่ยมีอันนึง
โอ้ย
ไหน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 
นี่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 
มามามาช่วยมา
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มามันมา
นี่นี่หน้ากากบนโต๊ะ
ทำไมมันพุ่งมากูเลยอ่ะ
เฮีย เหลืออะไรนะหัวกะโหลกเห็นลุงไข่หรือใครไปวางบนแล้ว
เอาขึ้นไปวางแล้วขึ้นไปวางแล้วหัวกะโหลกอะ
ครบแล้วใช่ไหม
ไม่เหล็กอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวเราผมขึ้นมาดูก่อน หนึ่งอันนี่หน้ากากกะโหลกกุหลาบแล้วก็เครื่องราง ขาด
ไอ้
กูกูตาย
เชี่ย
ตายกูตาย ตายแน่ๆเลยกูตาย
เชี่ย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 
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ทำไมเวลากูอยู่ในนี้คนเดียวแล้วเฮ้ยมันเอากูตลอดเลยอะ เออเดี๋ยวช่วยหานะ
เฮ้ยไปขโมยอะไรไปอ่ะ
อ้า
เนี่ย
โอ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
กูปิดประตู กูปิดประตูกูปิดประตูมันมาแล้ว มาแล้ว
ทางไหนมันมาทางไหน
มันมาแล้ว
มันมาทางไหนมันมาทางไหน
อย่ากินกูเลยนะกูไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน
มันมาทางไหนมันมาทางไหน
เนื้อกูเหม็นเน่า เออ
พี่
ไม่อยากฆ่ากูเลย
พี่
นี่ไงห้องนี้กูได้แล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมึงหากันยังไง
ไปแล้วกู
เดี๋ยวละ
เจอแล้วเจอแล้วมึงอย่าลากมันมาทางนี้
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อยู่ไหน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 ห้องนี้เหรอกูอยู่ด้วยโอ้
อย่าลากมา
โห
มึงไม่ต้องมาคิดจะเอาบุญกุศลกับกูเลยกูไม่เคยเข้าวัด
ไปเร็ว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 
นะ เอามีดมาโอ้โห น่าเปียดน่าเปียดน่าเปียด
ฟังนี้ลากเลย ไปเอามีดก่อนผมเอามีดก่อน
ไปเอามีดอยู่ไปเอามีดอยู่
โอ้โหมันปาของรัวๆเลย
ไปลุงไม่เอาเรามีของ
ถือไว้เลยถือของไว้เลยถือของกันไปเลย
เดี๋ยวผมถือเข็มทิศกับ
ผมถือเครื่องรางหน้ากาก
กะโหลกแล้วกัน
โอเคฮะมันจะแรนดอมให้เราวางนะฮะเราต้องวางให้ทันนะฮะแล้วก็ให้ถูกชนิดด้วย
ถือโปเกบอลกับกุหลาบฮะ
มันคือล็อกเก็ต
อุ้ยเอาเริ่มพิธีครับห้ามเหยียบวงกลมด้วยใช่ไหมห้ามเหยียบวงกลมนี่นี่ห้ามเหยียบอันนี้
เฮ้ย
กะโหลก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 
กะโหลกกะโหลกกะโหลกมาวางเร็วไขกะโหลกไขกะโหลก เออ
อ่าแม่งวนรอบเลย
ห้ามเหยียบสีม่วงนะห้ามเหยียบสีม่วง กุหลาบกุหลาบกุหลาบ
ลาบลาบ
นี้
กุหลาบแดง โอเค
สร้อยในใจ
อะไรอ่ะ
สร้อยอะไรอ่ะไอ้สร้อย
สร้อยสร้อย
เออวางวางวางเหลือหน้ากากเหลือหน้ากากหน้ากากกับอะไรอ่ะ
หน้ากากกับเข็มทิศ
ยังไงหน้ากาก
กาก
เออวางแล้ววางแล้ว
สุดท้ายสุดท้าย
รอฝั่งนี้เลย
ไปฮะ มันชี้หน้าว่ะมันชี้หน้า
จับแม่งเลย
ชี้หน้าด่าเออจับเลยจับเลยเออเออเออสามศพสามศพสามศพ เย้
ตัวแรกก็เจอ
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้